สามสิ่งนะครับที่ใช้พิจารณาในการเลือกคอนกรีตสำเร็จรูป อันที่หนึ่งนะครับเราต้องคำนวณ ปริมาณของคอนกรีตในรูปของคิวคำว่าคิวย่อมาจากคำว่า cubic เมตรหรือลูกบาศก์เมตร ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น พื้นของเราเนี่ยต้องการเทพื้น กว้าง สอง เมตร ยาว ห้า เมตร หนา สิบ เซนนะครับ เราเวลาเราคำนวณนะครับ เราก็ต้องทำในหน่วยของลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็คือห้าคูณสองนะครับ คูณด้วย สิบ เซนเนี่ย สิบ เซนเนี่ยเราต้องหาร หนึ่งร้อย นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็เป็น ห้าคูณสองคูณศูนย์จุดหนึ่ง ตัวนี้ก็จะออกมาเป็น หนึ่ง ลูกบาศก์เมตรหรือ หนึ่ง คิว อ่ะทีนี้เราก็สั่ง หนึ่ง คิว อันที่สองนะครับ เราเลือกกำลังอัด กำลังอัดของคอนกรีตนะครับ หมายความว่ามันจะมี สอง แบบด้วยกันนะครับ ก็คือมีแบบทรงเป็นแบบลูกบาศก์นะครับ กับแบบทรงกระบอก แบบลูกบาศก์เนี่ยเราเรียกว่าเป็นคิ้ว แบบทรงกระบอกเราเรียกว่า cylinder นะครับเขาจะเอาแท่งลูกปูนตัวนี้นะครับ ไปอัด จนมันแตก พอมันแตกก็คือลูกปูนตัวนี้แท่งตัวนี้มันสามารถรับแรงได้สูงที่สุดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกนะครับ ถ้าเป็นพื้นโรงรถทั่วไปนะครับ ที่จอดรถรับน้ำหนักเยอะๆเนี่ย ค่ากำลังอัดที่เป็นแบบลูกบาศก์นะครับ หรือแบบคิ้วเนี่ย จะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ เค เอส ซี คำว่า เค เอส ซี ก็คือกิโลกรัมต่อตารางเซน แต่ถ้าเป็นโครงสร้างบ้านทั่วไปนะครับ ค่ากำลังอัดที่เราเลือกนะครับ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ คิว นะครับ หรือ สองร้อยสี่สิบ เค เอส ซี อันที่สามนะครับ ในเรื่องของตัวสลัม ค่าสลัมนะครับ ก็คือเป็นค่าของ ความสามารถในการเท ถ้าสลัมมากนะครับ ก็แสดงว่ามันเหลว ถ้าสลัมน้อยก็มันข้น โดยต่อไป โดยทั่วไปนะครับ ค่าสลัมจะอยู่ที่ สิบ เซนนะครับสำหรับงานโครงสร้างทั่วไป ถ้าเป็นโครงสร้างประเภทปีกกำแพงนะครับ ที่จะต้องเท แคบมากๆ หรือว่าเหล็กหนามากๆเนี่ย เราจะต้องเลือกสลัมสูงหน่อย อาจจะเลือกที่อยู่ที่ สิบสอง เซนติเมตร ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ พิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับ